อยากจะได้ความรักที่ดีเอาไว้ที่ละกัน You're dancing on
ผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องโก๋ฟาสจัดให้นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต110นะครับ ว่าแต่งอะไรเพิ่มนะครับ นี่ครับ เพิ่งทำเลยลอก4ล้อครับ ลอก4ล้อ ถุงละ50 บาทเนี่ยแหละ นะครับ ทำหน้าเลยแล้วก็ แกนล้อหน้าหลังครับ100ก็บังโคลนหลังครับเบิกใหม่ ชุดสีเบิกใหม่ครับทั้งคัน ปลอกแฮนด์ครับ ทั่วไปสติ๊กเกอร์ครับ แล้วก็จานเบรกนะครับ แล้วก็เพิ่งทำมาเลยคือ เปลี่ยนน็อตตั้งวาล์วใหม่คู่หนึ่งครับ คือวาล์วมันดังนะครับ นี่ครับ สเตอร์ครับ14 25ครับ อันนี้ยังย่นไม่สุดนะ มันติดโค้งก่อน มันติดโค้งก่อนนะครับ เนี่ยครับ14 25อันนี้ยังไม่ได้ test นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ จะให้ผมทำดำหน้าหรือดิดหน้าดีครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่าจะให้ผมทำดำหน้าหรือดิดนะครับ ใครอยากให้ผมอัพสเต็ปอะไรก็บอกกันครับ
ไม่รู้นะได้นะครับ
แล้วก็ ที่เพิ่มเติมก็ เนี่ยน็อตพวกนี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า ทำใส่อาร์มยนแล้วใส่เบรกหลังนะครับ มันต้องเปลี่ยนมือลิงนะครับมือลิง แล้วก็ตั้งเบรกให้มันดีๆนะครับ ตั้งเบรกให้มันดีๆนะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย มันติด ผมตั้งไว้ติดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องเครื่องก็เดิมแคมครับ หัวฉีดน่าจะเป็น 6J น้ำมัน E85 นะครับ เรือนยังเรือนเดิมนะ ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดต110นะครับ ประมาณเนี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากจะได้ความรักที่ดีเอาไว้ที่ละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่